หนุ่มเจ้าเสน่ห์ ขอเคลียร์ หลังโดนแซะเป็นพระเอกขี้เมา พระเอกหนุ่มน้ำ รพีภัทร จะมาเปิดใจครั้งแรกขอเคลียร์ชัดๆ กับฉายาที่ชาวเน็ตตั้งให้ว่าเป็นพระเอกขี้เมา อีกทั้งยังเปิดชีวิตคู่กว่า สิบ ปีกับปัญหาที่อาจจะทำให้บ้านแตก ทางรายการคุยแซ่บโชว์ พี่มีความสุขคนตั้งฉายาเป็นพระเอกไม่ถือตัว แต่ถือแก้ว พี่ได้ฉายานี้มารู้สึกยังไงบ้าง น้ำ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตอนเล่นโซเชียลไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะต้องออกมาเป็นอีกรูปแบบนึงแน่นอน แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเวลาที่เราสนุกเขาสนุกไปกับเราด้วย แต่ไม่ใช่ว่า สามร้อยหกสิบห้า วันผมเป็นอย่างนั้นทุกวัน ภรรยาของพี่อยู่ด้วยกันมา สิบ ปี ไปเจอกันได้ยังไง น้ำ สิบ ปีที่จะเข้า สิบเอ็ด ปีแล้วครับ เขาเป็นรุ่นน้องดัชชี่ แต่ห่างกันหลายปี แต่พออยู่บริษัทเดียวกัน ก็มีโอกาสได้เจอ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อยู่ด้วยกันมา สิบ ปี แต่พี่บอกว่ามีเรื่องเดียวที่เป็นปัญหาชีวิตคู่คืออะไร น้ำ คือจริงๆ สนุกสนานได้เต็มที่ พวกมาหาที่บ้านได้เต็มที่ แต่เรื่องนึงที่ภรรยาผมไม่ชอบก็คือ มีเด็กมาเดินชง มาอยู่ในใกล้ชิด คุยเล่นกับทุกคนได้ แต่สำหรับผมไม่สามารถ เขาจะมียังไงก็แล้วแต่ แต่ผมห้ามอยู่ใกล้รัศมีของเด็กเอนเตอร์เทน ห้ามใกล้เกิน สาม เมตร